เบิ่งเด้อพี่น้อง เห็ด honey mushroom honey mushroom เกิดแล้ว นี่ก่อนี้เงานี่ ได้แกงน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย ข่อยเก็บมาแต่พุ่นเก็บมายอมมาแยมมาพุ่นได้แน่แล้วมันมาเจอหมองนี้เป็นร้าน เห็ด อีแม่ฟ้าห้องเห็ดปวก แต่มันเป็นเห็ดเงาอก มันเกิดมายำหากอกหรือเงามันนี่แหละกับหากมันหากมันไปอยู่ไปฮอดใส่มันก็เกิดอยู่หมองหันเนาะ นี่ตัวนี้ก็คือ แกงแซ่บพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ถ่ายล้อมรอบไปแล้วจังค่อยสิเก็บ จังค่อยสิเก็บ เพราะว่าเห็น เก็บมาแล้ว สองสามเงาน้อยๆเนาะ มาเห็นเงานี้มันต้องมีอีกพี่น้องมันต้องมีอีกพี่น้อง มันต้องมีอีก เก็บมา หลายเงาแล้ว พี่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  กำลังจะเกิดพี่น้องเอ้ยพี่พี่ อืม นี่เองที่ดีที่ดีเลย นี่เองที่ดีได้หมดสุดอกพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็สิย้อนเอาแต่ดอกใหญ่ๆมันนี่พี่น้อง เกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว ย่างไปเบิ่งอีกก่อน เผื่อมันมีอีกพี่น้อง มันจะอยู่เป็นจุ่มจังซี่แล้ว เกิดหมองหนึ่งแล้วมันก็ต้องเกิด ช่วงนี้มันมีแต่เงาอกไหม พอมันมีแต่เงาอกอยู่แถวนี้ โอ้ยผุนซุ้มนี่นะโอ้ยใหญ่แล้วใหญ่แล้ว บานแล้วพี่น้องเห็นบ่หัน ต้นนี้ต้นอกต้นนี้มันล้มลง มันล้มลง มันเกิดขึ้นมาน้ำตีนมัน พี่น้องโอ้ได้หลายเติบด้วยนี่ โอ้แต่มันก็ใหญ่แล้วบานแล้วพี่น้อง บานซ้ำนี่ก็กินได้อยู่เด้พี่น้อง กินได้อยู่ยังยำปุดๆอยู่ พี่ไปแกงพี่นะ เฮ้ยเจอ ว่าแต่มันสิบ่เกิดว่าแต่มันสิบ่เกิดที่จริงมันเกิด ท้ายเดือนนี้เด้พี่น้องแต่มันสิเกิดอีกอยู่ อันนี้มันเป็นหัวปี มันเป็นเห็ดหัวปีพี่น้อง มันเป็นเห็ดหัวปีโอ้ย ลักบานแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าใครแต่เพิ่นยังบ่ทันเน่า ยังกินได้อยู่ย่างไปเบิ่งอีกก่อนเพียงพ่ออีกมันต้องมีอีกนะอุ้ยนี่ นี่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  เงานี่โอ้ยกำลังจุ่มๆพี่น้อง มันเก็บบ่ได้เถอะ ปาไว้อีกจักมือสองมือ อีกมือสองมือโอ้ยพี่ โอ้ยเจออีกแล้วเงานี่เก็บได้พอดี โอ้ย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  อ่า ถ้าขึ้นมากินก่อนแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาฉลองก่อนแล้ว ขาดจังวองจังแวงอุ้ยพี่ พี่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 โอ้ยสิได้แกงใหญ่เติบตัวนี้ไหม นี่นี่กำลังพ่นขึ้นมานี่พี่น้องนี่อยู่นี่เพราะว่าอยู่ตีน อยู่เงาอกพอดี นี่ดอกให้เกิดผู้เดียวเพิ่น ที่จริงเพิ่นมาเกิดอู้ยพี่ เจอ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 อีกแล้วพี่น้อง เงานี่เยอะขนาดเลยเงานี่เงาบักใหญ่แกง แกงได้ได้แกงหนึ่งพี่น้องนี่เงานี่กำลังพอดีพอดีซ้ำนี้พอดี หน่อยไรก็ได้อุ้ยพี่เห็นอีกแล้ว โอ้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  ปาดโถปาดติโถหมาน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 พี่น้องหมาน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 นี่เงาหนึ่งอุ้ยหลายเงาอยู่ อุ้ยแม่นหมด เพิ่นมาพ่อผู้เดียว อืม อุ้ยพี่พี่น้อง โอ้ยโทรหาอีหมาน้อยให้มาเก็บน้ำกัน มันสิเก็บหมดบ่ล่ะนี่แหม่ โอ้ยพี่สิบ่ได้สองกระตาพุ่นบ่นี่พี่น้องเอ้ย ตาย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  เด้อ ข่อยสิห่างกล้อง ถ่ายเจ้าของเก็บเห็ด <laughs> เป็นคอนเทนต์หนึ่ง ลงคลิป ลงคลิป เดินไปอีกก่อน ถึงมันพออีกเนาะ อาจจะพออีกแล้วค่อยสิมาเก็บพี่น้อง นี่เทิงนี้มัน มันเคยมี เทิงนี้มันเคยมีนะ มันเคยออกมีเงานี่ ว่าแถวนี้มันเป็น เงาโอกหมด พี่น้อง เดี๋ยวจะสิหาเบิ่ง จุดทุกจุดสักก่อนแล้วค่อยสิเก็บ ค่อยสิลงมือเก็บพี่น้อง พ่ออีแม่ค่อยเอ้ยค่อยสิเก็บก่อน ลงมือเก็บกัน ลงมือเก็บกันเด้อพี่น้องเด้อ อุ้ยพี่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 ดอกนี่จะเน่าจะเฒ่าแล้ว อ๋อเก็บกันเริ่มเก็บกัน เดี๋ยวมันจะไปทันเวลา เริ่มเก็บกันเด้อเริ่มเก็บกันเด้อ เริ่มเก็บกันนะพี่น้องเด้อ พ่อหลายเงาหลายเติบมือนี่ จะได้หลายเติบ โอ้ยพี่น้องพี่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  พี่จุ่ม จุ่ม จุ่ม เยอะ โอ้ยพี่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 มีเบิด อุ้ยเงานี่ บักใหญ่พี่น้อง เงานี่ก็บักใหญ่พี่น้อง ขึ้นมาเทิงพี่กันนะ อาจจะมีอยู่เทิงพี่อีกเด้อโอ้ยแมนอีหลีพี่น้องเอ้ยเพีย โอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย อุ้ย เยอะ โชคโชคโชค โชคหมัน โชคหมัน มีอีกไหม ลงไปเอากระตากัน เอากระตาเริ่มเก็บกันนะครับอุ้ยเหงาหนึ่ง นี่อีก นี่อีก นี่ดอกใหญ่ ตาย เริ่มลงมือเก็บกันนะพี่น้องเด้อ เห็นบ่นี่พี่น้อง นี่ แม่นหมดพี่น้องเอ้ย จะเก็บ จะพาเก็บ ตาออกมาอีกกันหน่อยหนึ่ง โอ้โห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  โชคโชคหมันหมัน โชคโชคหมันหมัน เกือบจะบ่มาได้นี่เกือบสิบ่มาว่าซั่น ไปเบิ่งโคกนั่นโคกนั่นบ่มี เครือมันจะบ่มีดอกว่ะ โอ้ยนี่เห็นบ่พี่น้องนี่ เยอะ เห็นบ่ นี่นี่นี่ เห็นบ่ เงาบักใหญ่ เฮ้ยสะอ่อนน้ำข่อยบ่เบิ่งเลยพี่น้องพาเก็บ อีแม่พาฮ้องเห็ดปวกพะนะ แต่ว่า ชื่อแท้ๆเพิ่นชื่อ Honey mushroom Honey mushroom เนาะมันมักเกิดอยู่นำรากหรือว่าเหงาอกพี่น้อง มาเกิดอยู่นำรากหรือว่าเหงาอก เดี๋ยวใส่กระตาใหญ่กัน นี่ก็จะปาดเอาเอาแต่เอาแต่แต่ ดอกมันกับขามัน รากมันจะปาไว้ ปาไว้ปาไว้มีเสื้อปีหน้าแล้วพี่น้อง อืม สวนเนี่ยอีหมาน้อยคือไม้เก็บเห็ดพะนะ แต่ว่ามันสิมาบ่บ่นี่บ่เห็นมันมาซอดปานนี้ก็แปลว่า ยังบ่มาเด้อ ข่อยก็สิเก็บเอาผู้เดียว เอาผู้เดียว เก็บ ไปไว้สำหรับปี มันสิเกิดอยู่พี่น้องเท่านี้ก็ยังบ่ทันได้เกิดเกิดไปฮอดเดือน October late October พี่น้อง ตอนนี้มันเกิดหัวปี เห็ดหัวปีพี่น้อง เห็ดหัวปีนี่ ข่อยมาเก็บได้หัวปี ปีกายนี่มันเน่า โทรมาฮอดมันเน่าหมดแถวนี้ อืม ปีนี้มาทันพอดี ปีนี้มาทันเพิ่นพอดีพี่น้อง บ่เน่ามีต่อมันอยู่นี่ ตัวทาก ตัวทากน้อยเพิ่นมากิน ขอเด้อขอเด้อมึงเจ้ากินน้ำหลัง มึงเจ้ากินน้ำหลัง มึงเจ้ากินแล้วกินก่อนข่อยแล้วตอนนี้ขอ ขอเด้อพญาทากเด้อ ขอตะก่อน นี่ เห็นไหมพี่น้อง เดี๋ยวมาเก็บเอากอนี้ แล้วมาเก็บเอากอนี้ นี่ มาเก็บเอาเงานี่พี่น้อง เห็นไหม มันเป็นไง เงานี่พี่น้อง เห็นบ่นี่ เก็บเอาเงานี้ อันนี้ตั้งกล้องก็ตั้งไม่ได้ ตั้งไม่ได้พี่น้องตั้งแบบนี้ เออแบบนี้ได้อยู่นี่ พอดี พอดีเห็นหน้าเจ้าของ เห็นหน้าผู้เก็บน้ำพี่น้อง ให้เห็นหน้าผู้เก็บน้ำ นี่ เห็นพอดีเลย เห็นหน้าผู้เก็บบ่ก้มลงค่อยสิเห็น ซ้ำนี่แหละ <laughs> สิว่าพี่บ้า <laughs> มีคนมาเห็นสิว่าพี่บ้าวิเท่านี้เห็นอย่างกระจกกระเจอยู่ <laughs> เก็บเห็ด คันบ่ก้มลงก็บ่เห็นหน้าเจ้าของ สันดอกหวา มาเจอเห็ด honey mushroom อีแม่พาห้องเห็ดปวก อืม มันก็กินปุดปุดเวลาแกงกินมันกินมันหย่ำปุดปุดคือ คือเห็ดเห็ดปวกอีหลีพี่น้อง ข่อยก็ฮ้อนแล้วเด้เริ่มฮ้อนแล้วมาพ่อปลงเห็ดปวกเริ่มฮ้อนแล้ว ตะวันออกมาแสงกล้าหน่อยนึงแล้ว ใส่เสื้อสองสามท่อนพี่น้อง มื้อเช้านี้มันอยากเย็น มื้อเช้านี้มันก็เย็นไปเลย ก็เลย ใส่เสื้อสามซ้อน เสื้อในและทับทับและแขนยาวอีก <laughs> อีฮี พี่น้องพี่น้อง เห็นบอกเพิ่นไม่กินก่อนล่ะ เพิ่นกินอิ่มล่ะเพิ่นก็หนีล่ะเด้บ่เห็นล่ะเพิ่นไปอยู่ไสบ่นี่ ข่อยก็สิเก็บเอาซั่นตัว เพิ่นไปแล้วเพิ่นหนีล่ะ อืม อีกนั่น มันเป็นหากเป็นโพงเขาก็จะไปเก็บเอาหมดเพราะว่า มันยังอันนั้นอยู่